ฮะ โอ้ยนี่นี่โอ้โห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 อะไรโอ้โหโอ้โหจอยโอ้โห จอย โอ้ พี่น้องอย่าจะมอกล้าวะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้จีจะพาพี่น้องย่างลงทะเลค่ะเพราะว่า น้ำมันลงแล้วค่ะแต่ก็ยังไม่ได้หลายนะจ๊ะเนาะ รออีกประมาณชั่วโมงกว่าๆค่ะจะลง อ่าหลายเติบแล้วค่ะ แต่ว่าตีเห็นเด็กน้อยเพิ่นเก็บหอย แครงนะจ๊ะนี่ เพิ่นเก็บมาให้ ในคูดิจ้ะ ตีก็เลยว่าจะไปเบิ่งอีกรอบนะจ๊ะเนาะ ค่ะเมื่อกี้ตีไลฟ์สดเน็ตหลุดค่ะพี่น้อง นะคะ ก็เลยหยุดเนาะค่ะเดี๋ยวจะพาน้องลงทะเลต่อจ้ะไปไปร่วมกันเลยค่ะ ทางเขาจะลงทะเลค่ะไปฟังทางนี้เนาะ มาคุ้มเลยค่ะ ได้ทั้งหอยได้ทั้งผัก ได้ทั้งพักผ่อนนะคะเนาะเด็กหน่อยกับม่วนจ้ะ ข้างหลัง บริเวณนี้เป็นเป็นแคมปิ้งเข้าเจ้านะคะเป็น แคมปิ้งที่เข้าเจ้า เอ่อ ให้เช่านำค่ะแล้วก็มีบ้านให้เช่าจังซี่นะคะบ้านเป็นหลังแบบนี้นะจ๊ะแล้วก็สิเฮาสามารถ เช่าเป็น แบบนี้นะคะเฮ็ด บ้านนะคะ หรือว่าเฮาจะ เช่าที่ถ้าแม่นเฮามีรถแคมปิ้งมาอยู่แล้วเนาะจ๊ะเนาะ เฮาก็เช่าที่ จอดคืนสองคืนก็แล้วแต่จ้ะ มีห้องน้ำ เรียบร้อยค่ะ ไป เดินไปด้วยกันค่ะที่พาน้องไปพูดนะจ๊ะ ที่พาน้องยังไม่พูดค่ะเด็กน้อย เด็กน้อยอยู่ฟังหน้าพูด ตอนที่จะพาพี่น้องมาหนีก่อน เดี๋ยวเขาจะโง่ไปหาเด็กน้อยจ้ะ น้ำมันลงแล้วก็อยาก หาหอยค่ะพี่น้อง มันหน่วยใหญ่ดีจ้ะเบิ่งเด็กน้อยไปหามาให้ตีเนาะ ว่าสิไลฟ์สดก็โอ้ย อีตันได้บ่เป็นใจค่ะขอโทษพี่น้องเฮาหลายๆเลยจ้ะเด้อ ไลฟ์สดจังได๋ก็เป็นตื่น ตื่นเต้นตลอดเลยจ้ะเดี๋ยวที่พาพี่น้องย่างต้นนี้ก่อนค่ะ แล้วค่อยย่างไปข้างเทิงเนาะพี่น้องเนาะ มันน่าจะมีไหมคะมันมีเปียกเนาะ อุ๊ย พี่น้องหอยอันนี้ เขาเรียกว่าหอยอะไรนะ หอยอีหยังค่ะพี่น้องนี่ ไม่โตหอยไม่แต่เปียก นี่หอยแครง ตาย โอ้หอยแครงหลายพี่น้อง เบิ่งดู นี่ค่ะ สะพอยหน่อยหาได้ดอกค่ะพี่เนี่ย โอ้หลายหลายหลาย อุ้ยมวนมันนี่มวนพี่น้องมวน นี่ โอ้ย คือมาดีใจแถวบ้านพี่น้องเอ้ย หืม ตีไปแล้วขาดอุ้ยน้องเบิ่งหน่อยนี่เสียบอยู่ อู้ บ่ได้ขาดมาขาดคือว่าเนาะจ้ะเนาะ คือพี่น้องแนะนำมาว่าให้เอาขาดขาดเอามันค่อยหน่วยสดว่าซั่น บ่ได้เอามาจ้ะ พาด ไปไปยาวๆเลยนะคะ ไปกันยาวๆเลยจ้ะ อืมนี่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  โอ้ยตาย อืม เดี๋ยวตี พาน้องลงข้างล่างดีกว่าลงข้างล่างน้ำจ้ะ นี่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  หน่อยหนึ่งอาปากจ้ะวะ นี่จ้ะ นี่ ฮาด โคโลเคเล่เลยจ้ะ เรมักเก็บหอยมาเด้อจ้ะมาเด้อ เก็บหอยน้ำตีจ้าเบิ่งพี่น้อง อันนี้โอ้ยตาย มันบอกใหญ่เลย นี่ค่ะ น้อยๆก็เยอะแยะพี่น้องแน่น้อยๆนี่ อุ้ย จักหน่อยเพิ่นใดเพิ่นหน่อยใหญ่จ้ะ เดี๋ยวรอน้ำลดแล้วก็จะพาน้องลุยคักๆเลยค่ะ อันนี้มันได้ลดปันได อู้นี่ นี่นี่ ม้วนแล้วพี่ม้วนแล้วม้วนแล้วพี่น้องพี่เดพี่เดพี่เด อุ้ย น้ำแตกจูดไปเลยนี่ค่ะนี่โอ้ โอ้ยพี่พี่พี่ พี่น้องพี่ อืม มึงหอยจูบ หอยจูบก็มีจ้ะ หอยจูบก็มี หอยอันนี้ก็มีจ้ะ เห็นปะ ไปเลยพี่น้องไปเลยค่ะไปเลย ไปยาวๆไปยาวๆ ไปยาวๆ มาเด้อจ้ามาเด้อ มาเก็บหอยนำกัน มาเก็บหอยนำตีพี่น้อง พี่ค่ะ พี่น้องเห็นบ่ สวยงามพร้อมเลยจ้ะ พี่โอ้ พี่ พี่น้อง พี่น้องนี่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 แม่นบ่แม่นค่ะแม่นพาด เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องจ้องดีๆจ้ะ อืมบ่ได้เอาหยังมาขุดนะพี่น้องเนาะ แต่มันขุดนี่คือสิหลายที่ใส่ข้างล่างนี่ มันอันนั้นแหม มันล่องดุดเนาะจ้ะเนาะ น้ำมันลดน้ำมันลด อ๋อ ม่วนแล้วม่วนแล้ว พี่น้องด้วยนี่ ปฏิโท พี่น้อง บักใหญ่จ้ะ พี่พี่พี่ บักเป้ง แลบลิ้นใส่เลยเห็นบ่ สดขนาด พี่น้องว่ามันแสบคือหอยบ้านเฮาบ่มันก็บ่แสบเท่าดอกจ้ะแต่ว่ามันก็พอ พอลุ้นอยู่ค่ะ พอลุ้นอยู่ อืม พี่พี่น้องแนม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 สองโตพี่ คุณรู้เลย ป๊าด อันนี้เป็นอันนี้อันนี้ <laughs> ข้าแต่งมพี่น้องพี่ งมน้ำหอยจ้ะ ตากับแนบแต่หอย เออช่างนกแนบ โอ้พี่น้อง ที่จะคอยไปเด้อจ้ะเด้อ ถ้ามันคลิปยาวคือว่าเนาะจ้ะเนาะก็จะ บ่เป็นหยังหรอกเนาะค่ะเนาะ ถ้ามันยาวแห้งเราค่อยมาอั่นเอาเฮ็ดเป็น อี พี เอาจ้ะ ที่บ่อยากพี่น้องพลาดทุกช็อตเลย ทุกช็อตพี่น้องนี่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 พี่น้องเห็นไหมมา <laughs> เห็นบ่นี่ ไม่อยากให้พลาด ไม่อยากให้พลาด พี่ ปุ๊บ อันนี้เป็นอันนี้เป็นอันไส้เดือนนะจ๊ะเด้อพี่น้องพี่น้องแล้ว พี่แกะเฮ็ดหอยหวานตีถ้ามันได้หลายจ้ะ ถ้ามันได้น้อยก็เฮ็ดซีฟู้ดกินมื้อแลงนั่นแหละกับหมู่ โอ้ ม่วนคักขนาดเลยจ้ะ อีเวิงสี อีเวิงสีสะเกต สาวศรีสะเกษ พาพี่น้องลมหอย นี่ พี่อุ้ย บุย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  บุย พี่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  กองกันอยู่นี่ เฮีย เฮีย พี่ พี่พี่พี่ พี่ อืม ตรงแนมดีๆเด้อจ้ะ แต่บ่เห็น มันก็คือหินเนาะจ้ะเนาะ มันเหมือนกับหินเลย อ๋อ เดี๋ยวนะ อันนี้ขวดเบิ่งนั่นแม่นอีหลีตัวล่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ฮะ อันนี้มาขวดก่อน ขวดก่อนจ้ะ โอ้ยอีปูหน่อย นี่ ขวดหลุมนี่เบิ่งดู โอ้ยแม่นแม่นพี่น้องแม่นนี่จ้ะ นี่หลุมนี่หลุมนี่แม่นคือกันจ้ะอุ้ยนี่นี่พี่น้อง พี่น้องดูดูดู ขวดเอาเหรอที่นี่ ขวดเอาขวดเอา หาหูกันค่ะ หาหู เนี่ย นี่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 แม่นบ่ แม่นนั่นนั่นนั่น นั่นเห็นบ่ นี่ นี่ เอาแล้ววะพี่น้องเอ้ย ม่วนและจ้ะ น้องควัด ขวดเอาละค่ะ หูแล้วว่าอยู่แบบใดละปันที่นี่ นี่ นี่นี่ มันสิ หยุดในในหูในหูพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว มันจะลงรู เดี๋ยว หาก่อน หาหูก่อนค่ะ นี่อันนี้ แม่น แม่นบ่ จะลงในรู อันนี้ก็น่าสิแม่นมั้งมึง นี่ ฮะ ได้บ่ลูก
Hæ?
ได้บ่ ได้อยู่
Oi, du har funnet masse.
เดี๋ยวดูอู้เอากูดได้
Det
สุด
Oi!
ฮะ
Her er min største. Her er min største.
ไหน ว้าว โอ้พี่น้องมองดู
Og her er min andre største.
ลูกไส้ก็หาเก่ง
Her er min andre.
โอกุดโอกุดนี่มันมันกินนะให้
Her er min
โอกุด
tredje.
นี่มันอยู่จังสีลูกเห็นบ่นี่แนมแนม นี่นี่นี่
Her er min fjerde.
เห็นบ่
Her er min
นี่นี่โอกุดกุด
femte.
กุดเบิ่งกุด
De er like heil.
นี่
Oi!
ฮะ
Vannet er veldig sterk. Den dreper jo sanda.
เดี๋ยว โอ้นี่ค่ะ
Hvorfor?
อุ้ยมอกล้าวะ เราดูกล้าวะเดี๋ยวคันเฟียนนะแม่เลยภาษาตัวละนี่นี่ มันยงสีนี่กุดนี่ แล้วมอกล้าวะดับ
Så sterk som min.
นี่จ้ะพี่น้องนี่ โอ้
Og min
เห็นมาเอากดนี่
Min
เอาแล้วม้วนแล้ว ม้วนแล้ว
Og
ม้วนแล้วจ้ะม้วนแล้ว
Mamma.
ฮะ โอ้ยนี่นี่โอ้โหดูโอ้โหโอ้โห โอ้โหอะไรโอ้โหโอ้โหจ้า โอ้โห จ้าโอ้โห
Oi!
พี่น้อง
Oi.
อย่าจะมากล่าวะ จะมากล่าวะดัง นี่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  นี่นี่
T T T.
นี่
Ja.
นี่โอ้โหเทบอนี่ โอ้
Da vet du hvor de er nå.
เนยดูมอโซตัวให้อาจารย์วิสาเราเดบีซอนอิสบีซอนฮอน แน่นี่
Åh.
ดูกล่าวแวะดูซอดูคันแซ่นี่เห็นบอนี่โอ้กูดเอ็นกูดโอ้กูด
Åh, det var det.
เออ
Ok, jeg må finne hull.
เออพี่น้อง ยะเดี๋ยวมาฟินฮุนเฟิร์ส สอนข้าจะดูพวกเราไว้นั่นนะ
Ok.
นี่แต่แวะซอน
Hmm.
ยะ
Hmm.
โอ้พี่น้องม้วนมันนี่
Ok.
อะไรนี่ อันนี้เด้แม่นวะ
Så.
พี่จ้ะ โอ้
Åh,
ฮะ
jeg får en baby.
อย่าเบน
Å, fordi nå får den.
เออ
Så,
อ๋อ
sånn.
แต่เบบีไม่เอา
Så. Og hva får du? Jeg får en baby.
เอามาค่ะ ว้าว เก่ง เก่งเก่ง
Nå vet jeg ikke hvilket hull du ser.
อย่าชัว
Jo, det er
เดี๋ยวมามาวิสาดูคันกราบได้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 
Det.
กราบไปสิได้ไหมนี่ดิ
Kamera.
โอ้ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหาให้หาให้นี่นี่นี่ลองนี่นี่นี่กราบไปเดินนี่สินี่นี่เอาพูดกราบไปไม่ทันกราบไป Ser du det? Ser du det?
Jeg kjenner den.
Ja!
Oi!
Oi, det er bra.
Den var svær.
Ja. Og så, vi kommer gå så med det. Der. Der. Der, der. Nei.
Den
โอ้ย นี่อ่ะน้องเลยอุ้ยโอกุเนี่ยโอกุดคำมาโชว์ด้วยโอกุเจ้า
Oi,
ว่าได้นะ
det er jellyfish.
ยะ
Hva det? Gelé. Gelé? Åh. Ikke. Gelé? Oi. Kom her.
โอ้ย
Nei.
อืมเนี่ยพี่น้องเห็นปะจับจุดได้แล้วจ้ะจับจุดได้แล้วจับจุดมันได้ละอืมนี่หลุมใดหลุมนั้นได้จ้ะพี่น้องบ่พลาดเลยค่ะบ่พลาดเลยบ่พลาดเลยเนี่ยลองมึง นี่เด้ลองเบิ่งนี่ขุดเบิ่งนี่ขุดเบิ่งนี่เห็นบ่นี่
Hæ, hvordan finner du?
หา เอาซิงนี่ขุดเบิ่งนี่
Det er så vanskelig.
โอ๊ะนี่นี่
Oi!
<laughs> นี่
Det er det vanskelig.
ไหน
Jeg finner ikke en.
นี่นี่นี่โอ้กุดกุดพระแวะนี่สิมีการพระแวะ
Oi.
เห็นบ่เห็นบ่ไหนบ่
Nei.
ไหนเดี๋ยวนะอ๋อนี่เด้อีหยังนี่โคโลอยู่นี่ว่าแม่นบ่มันเป็นแอ่งกับขุดเอาจ้ะพี่น้องเมื่อมันก็มีบางเทื่อมันก็บ่มีอืมนี่เห็นบ่บ่พลาดเลยตีนี่
Jeg kan ikke det.
ฮะกูดอะไรลูกฮะ
Jeg bruker med støvelen selv.
อ๋อโอ้เดี๋ยวจะเต็มถังแล้วจ้ะอย่า
Å, gelé!
ฮะอย่าเสร็จเลยป่ะป่ะจะพาน้องไปกันละน้องไปมาสนิทอาจารย์จะไปหาหมองไม้กันต่อนะจ๊ะเนาะไปดูที่อื่นกันต่อจ้ะคลิปนี้ฝากไปสนิทกันนะคะพอที่นาจ้าสวัสดีค่ะ
Og hva skjer?
สวัสดีครับ
Så det kan
บ๊ายบาย